โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยด้วยทุกคนวันนี้อยู่กับเรา VPZ นะวันนี้เราจะมาสอนทุกคนซื้อเกมใน Steam เองทุกคนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าอย่างแรกก็เปิด Steam ขึ้นมาเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็นไลฟ์แล้วกันนะทุกคนทุกคนก็กดเข้าไปในเกมที่ทุกคนจะซื้อนะ แล้วก็กด add เข้ารถเข็นเลยนะทุกคนอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคน กดซื้อให้ตัวเองตรงนี้นะทุกคน ตอนแรกอาจจะเป็น PayPal อย่างนี้นะทุกคนให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น TrueMoney ตรงนี้นะ แล้วก็กด continue อ่าฮะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ให้ทุกคนกดยอมรับตรงนี้นะ แล้วก็กด continue to smart to pay ตรงนี้ พอมันขึ้นมาหน้านี้แล้วใช่ไหมรอแป๊บหนึ่ง พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราก็มาที่มือถือของเราแล้วก็ ไปที่ TrueMoney นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาสแกนจ่ายกันนั่นเองนะทุกคนกดคำว่าสแกนตรงนี้ อ่ะฮะประมาณนี้แล้วเราก็กดเอ้ยไม่ใช่แล้วเราก็สแกนเลยนะทุกคน โอเค พอสแกนปุ๊บให้ทุกคนกดจ่ายตรงนี้นะ อ่าใครที่จะบันทึกใบเสร็จก็กดบันทึกใบเสร็จตรงนี้แล้วหน้า Steam มันก็ จะเด้งมาให้แบบนี้อัตโนมัติเลยนะทุกคน โอเค พอเราอันนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะ เราก็มาตรง library ตรงนี้นะทุกคน เป็นคลังอ่ะเออแล้วก็มาที่ตรงคลังตรงนี้ แล้วก็มันจะขึ้นให้เราโหลดตรงนี้นะทุกคน ทุกคนก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วก็เก็บเลือกใจได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ accept ไปทุกคน รอดูตอนโหลดเสร็จแล้วกัน โอเคนะทุกคนก็ โหลดเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะทุกคน <coughs> คนกดไลค์ให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย